บทอาขยานวิชาหนาเจ้านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามเกิดมา อดสูง้ยเขาเพื่อนฟูงงยะะยาวว่าเงาว่างโง่ล่างคนเกิดมาไม่รู้วิชาเคาออยู่จนต เพราะโงบางเป็นคนซสเที่ยวของก็มีถ้ารู้วิชาประเสริฐนักหนาชูนาราศีจะไปแห่งใดมีคนประ ยไม่อ so ียมีส